สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เข้ามาต่อสัญญาบ้านลูกค้าเก่านะครับ วันนี้ก็ทำการอัดน้ำยานะครับ เข้าระบบท่อนะครับ ตอนนี้กำลังอัดน้ำยาอยู่นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมนะครับว่า บ้านหลังนี้ผมมาวางระบบป้องกันปลวกไว้นะครับ ก็ทำการสะดวกในการดูแลกำจัดปลวกนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาทำดูน้ำยานะครับ ที่ผมอัดเข้าท่อนะครับ ตอนนี้กำลังอัดน้ำยาอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูระบบท่อกันนะครับว่า ผมมาเดินไว้อันนี้ระบบท่อเรามาเดินที่หลังนะครับ ปกติบ้านลูกค้าไม่ได้วางระบบท่อกำจัดปลวกไว้นะครับ นี่ครับ น้ำยาก็จะเป็นสเปรย์ใต้ถุนนะครับ ใต้ถุนบ้านนะครับ เพราะว่าถ้าเราฉีดพ่นอาจจะฉีดพ่นไม่ทั่วถึงนะครับ อันนี้จะเป็นรังปลวกเก่านะครับรังปลวกร้างนะครับ ที่เราได้กำจัดไปแล้วนะ น้ำยาก็จะเป็นสเปรย์แบบนี้นะครับ ทั่วใต้ถุนบ้านนะครับ ป้องกันปลวกมดแมลงเข้ามา อาศัยใต้ถุนบ้านเรานะครับ แต่ก่อนจะเป็นปลวก ทำรังนะครับใต้บ้านลูกค้านะครับ ระบบท่อจะเดินไว้อยู่3ท่อนะครับ3ท่อ เพื่อสะดวกนะครับ สะดวกในการดูแลนะครับ อัดน้ำยาเสร็จก็จะเป็นฉีดพ่นภายนอกบ้านนะครับ ภายนอกจะเป็นบริเวณรอบบ้านนะครับ เป็นบ้านใต้ถุนสูงนะครับ ฝั่งนี้ลูกค้าได้ต่อเติมไว้ ต่อเติม มันจะเป็นรอบบ้าน จะเป็นฉีดพ่นหมดเลย ตอนนี้ลุยงานคนเดียวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานก็งานน้อยเราก็มาทำคนเดียวนะครับ โอเคครับเพื่อนๆให้สนใจระบบป้องกันปลวกก่อนสร้างบ้านและหลังสร้างบ้านก็ทักมานะครับ เบอร์โทรก็ 064 นะครับ 470 3517 นะครับ 095 358 1958 นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ